สวัสดี ตอนเช้าครับผมสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ สุขุสุขคนครับผม เมื่อนี้ฟ้าเปิดครับมีแดดแอมแซมจังน้อยครับ พาเสือเฒ่า เจ้าหลิ่ว เจ้าไหมมาออกซ้อมครับ วันหยุดพาไปเที่ยวป่าครับ สภาพไม้ครับผม ซ้อมป่าในเมืองครับ เดี๋ยว ไปป่าของแท้แล้วบ่เล่นว่าขันครับ เจ้าหลิ่วอยู่นี่ครับเจ้าหลิ่ว ส่วนเจ้าไหม ส่วนเจ้าไหมอยู่พูนครับผม ข้างในครับ ได้ต้นขามเทศไปหมานว่าหมานคอยติดตามครับผม ก็มีนกพอได้ขันอยู่ครับ แต่ส่วนมากจะขันบนหลังคา เพราะเขาป่าครับนกสายเมือง อาจารย์ท่านใดที่ออกต่อก็ ให้มันหมานครับผม รอติดตามครับผม มีนกขันหลอดอยู่ครับ แต่ว่ามาหาเสือเฒ่าครับเจ้าหลิ่วกำลังดึงอยู่ครับ นกอยู่ถึงหลังคา สงสัยเจ้าหลิ่ว เห็นนกครับผม นกป่าอยู่หลังคาครับ ให้เวลาลดลงแล้วครับผม สิบเอ็ดโมงแล้วครับ บ่หมานครับวันนี้เจ้าหลิ่ว นกป่าบ่สู้ครับ อันอยู่ไกลๆบ่เข้าร่วมครับบ่เข้าตี เข้าร่วมห่างๆบ่ยอมตีครับผม โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ พอแค่นี้ครับผม หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ